Morning, good morning. Hello. วันนี้อากาศดีแล้วจ้า อากาศฝนตกแล้วค่ะทุกคน ฝนตก เราจะให้ดูฝน โอ้ย มืดตื้อ อากาศฝนตกแล้วนะคะ หิมะไปแล้ว บรรยากาศฝนตกแล้วค่ะ Iceland ค่ะ วันอาทิตย์ตอนเช้าวันอาทิตย์จ้า ละลายไปหมดแล้ว น้ำแข็งเหลือนิดหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าประเทศ Iceland ฝนตกไปแล้วนะคะ ฝนตกละลายแล้วค่ะ ฝนตกแล้วจ้า มืดเลย Good morning everybody. Good morning. Góðan daginn ที่ Iceland จ้า วันนี้บรรยากาศดีจ้า จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกหิมะละลายแล้วจ้า ฝนตก หิมะละลายไปแล้วเหลือนิดนึง ขอบคุณนะคะที่ข้างบนมาให้ ที่เข้ามาให้อัมพรจ้า ตอนนี้ก็บรรยากาศดีแล้วนะคะ บรรยากาศฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตกแล้วละลายไม่หมดเลยนะคะ ถ้าฝนจะตก อีก ไม่หนาวแล้วจ้า อากาศดีแล้วนะคะ อุณหภูมิวันนี้ น้องจันตาเอ <laughs> ตาเอฝนตกแล้วจ้าตาเอ เมื่อคืนมันมันไม่ขึ้นยอดให้เลย ยังยังไม่ เก้าเก้าหกสองอยู่เลยอ้างงเลยต้องไลฟ์ ฝนตกแล้วจ้า Iceland ตาเอตื่นแล้วเลยลูกน้องสาว ฝนตกแล้วบรรยากาศฝนตกแล้วนะคะ หิมะละลายแล้ว หิมะละลายไปแล้วจ้า มันไม่ขึ้นเหรอพี่นาน วันนั้น ไม่เห็นขึ้น ไม่เห็นยอดขึ้นให้เลย ขึ้นขึ้นมาเก้าหกสิบสอง ขึ้นมาสามเก้าหกสอง มันไม่ขึ้นนาน หนูตื่นเจ็ดโมงขึ้น บ้าน ขึ้นสองบ้าน อ้าว ขึ้นสองบ้านเลยเหรอ เพิ่งตื่น <laughs> ตื่นแล้วก็ไม่เห็นน้องกากริ้งฮะ เจ็ดโมง Iceland นั่นเนี่ย ตื่นเจ็ดโมง โอ้คือตื่นไวดิ นี่บ่ายสองบ่ายโมงแล้วใช่ไหม มันขึ้นช้าจังเลย หรือมันยังไม่รวมยอดให้เสาร์อาทิตย์ รวมวันจันทร์ทีเดียวเลย ฝนตกแล้วเนี่ย เมื่อคืนนี้ฝนตก แต่หิมะยังละลายมา บ้านเอื้องห้าเชียโมง โอ้ นี่ว่าจะขึ้น สวัสดีค่ะพี่สายพิน สวัสดีนะจ้า สวัสดีน้องจันน้องอากา เดี๋ยวว่าจะขึ้น StreamYard อยู่ <laughs> ขึ้นอันนี้สัก สามสิบ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วอากาศดีแล้ว ฝนตกแล้วจ้าเมื่อคืนเนี่ย ฝนตกแล้วแต่ยังมืดอยู่นะนี่คะ ฝนตกละลายแล้วหิมะ สวัสดีค่ะน้องจี ยังมืดเลยเนี่ยเจ็ดโมงเช้ามืด ถ่ายหน้าบ้านนี่หน้าประตูบ้านเปิดเปิด ความหนาว ฝนตกแล้วค่ะนะ สีสีฝนตกแล้วจ้า หิมะละลายไปยังไม่หมด สวัสดีรอบอัมพรจ้าตอนเช้าเพิ่งตื่น <laughs> สลบสลายใช่ไหมเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่น อ๋อตอนนี้น้องจันอยู่บ้านพี่แดง จ้าจ้าจ้า อยู่บนเวทีใช่ไหมหรืออยู่ชั้นล่าง พี่สายปีนยังไม่ได้เหรียญทองเลยไม่ขึ้นยังมันขึ้นมา หกสิบสอง อ๋อหนูลงได้ บนเวทีอ๋อจ้าจ้าจ้าอยู่บนเวทีนะคะ อืมพี่จะขึ้น เนี่ยหิมะที่กองกองมันละลายยังไม่หมด พี่วันเพ็ญสวัสดีจ้าน้องจัน สวัสดีค่ะคุณอาย สวัสดีค่ะตอนเช้าที่ Iceland ค่ะ ทำไมต้องคิดว่ามันจะอัพให้บอกอีกนาน <laughs> บอกอีกนาน มันไม่อัพนะ สวัสดีค่ะพี่สายพินจากน้องอาย น้องอายสวัสดีจ้าน้องน้องกาสวัสดีนะคะน้องจันสวัสดีจ้าทักทายนะคะ น้องจันก็ทักทายพี่สายพินสวัสดีจ้า น้องอายก็ทักทายพี่บรรเพน พี่บรรเพนน้อง จันทักทายนะคะ เพิ่งตื่นเหมือนกันเนี่ย <laughs> ตื่นก็แล้วเปิดมาอ้าวฝนตกเฉยเลย ฝนตกหิมะก็ละลายหมดแล้วครับทุกท่านจ้าฝนตก พอหน้า summer เราก็ ปิ้งย่างนะคะตรงเนี้ยปิ้งย่าง อาหารการกิน <laughs> ฝนตกก็ สดชื่นหน่อย บรรยากาศไม่ไม่หนาวมากไม่เย็นมาก หนาวพอดีพอดี ขอบคุณนะคะท่านข้างบนที่ผ่านไปผ่านมานะคะมากดให้เราตั้งยี่สิบสองท่านนะคะ สาวเมืองสิงห์สวัสดีค่ะ สาวเมืองสิงห์น้องอายก็ทักทายสาวเมืองสิงห์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องอายจากพี่สายพิน ขอบคุณนะคะพี่สายพินขอบคุณน้องกาขอบคุณคุณวันเพ็ญขอบคุณน้องอายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า บรรยากาศฝนตกแล้วนะคะทุกคนที่ประเทศ Iceland จะบรรยากาศดีแล้วจะเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะจะเข้าหน้าร้อนแล้ว พี่สายพินก็สวัสดีจ้าน้องสาวกา สวัสดีค่ะเจ๊แหววเจ๊แหววสวัสดีค่ะโอ้ ลงไลฟ์แล้วเหรอ ที่ Iceland ฝนตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่อัมพรสวัสดีค่ะเจ๊แหวว น้องจันก็ จ้าพี่สายพินสวัสดีจ้า แต่มันยังมืดอยู่นะ อากาศฝนตกแล้วค่ะทุกคน เจ๊แหววก็สวัสดีค่ะคุณจัน ฝากกำลังใจไปให้เจ๊แหววด้วยนะคะขอบคุณนะคะห้าท่าน love love สิบดวงใจจ้าตอนนี้สิบดวงใจจากข้างบนท่านข้างบนที่มาให้นะคะ โอ้ปิดก่อนแล้ว อากาศฝนตกข้างนอกแล้วจ้าดีใจดีอากาศดีแล้วค่ะ กลับมาอยู่ข้างในแล้วอากาศดีแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยไม่ปราณีใครเลย <laughs> ใช่ใช่แอปใช่แอปสวยไม่ปราณีจ้าเหมือนน้องกาแหละน้องกาน่ารักสวยจะทำรูป ให้ใหญ่หน่อยนะ เห็นตัวจริงตัวจริงก็ขี้เร ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะขอบคุณที่หนูไม่สวยหรอกพี่ <laughs> พี่ก็ ไม่สวยเหมือนกันใช้แอปเอา ขี้เร คนงามพี่จีสวัสดีจ้าจากน้องจันนะคะ น้องจีเป็นยังไงเนาะทางเหนือหนาวบ่ ทาง Iceland ฝนตกแล้วเด้ออากาศดีแล้วเริ่มอากาศดีแล้วไม่หนาว เริ่มไม่ต้องใส่เสื้อหนาวแล้ว ยอดยอดเอ่อนี่ไม่ขึ้นมาเลย กล้องพี่ยูไม่มีแอป <laughs> กล้องพี่ยูไม่มีแอป มีมีแอปมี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 ทำให้ เอ่อรูป รูปงาม ไปกดตรง เอ่ออะไรนะ ตรงที่ใกล้ฟองน้ำมันปรับปรับ ปรับกล้องได้นะ ปรับกล้องได้ สงสัย ทีนี้เข้ามาข้างในไม่ผ่านไปผ่านมาเอ่อดันหน่อยจ้า งามแต่แต่ <laughs> ไลฟ์สักยี่สิบนาทีเพื่อการมองเห็นนะคะการมองเห็นของ พี่ยู นิดเดียวมันอัพให้เกิน อืม รอดูพรุ่งนี้เหรอหรือไงต้องต้องขึ้น StreamYard อีกไหมเนี่ย ต้องขึ้น StreamYard เนาะน้องกาเนาะอีกอีกห้าชั่วโมง อีกห้าหลักกิโล ขอบคุณนะคะพี่สายพินขอบคุณจ้าให้เหรียญทองมานะคะยังไม่อัพให้เลยจ้ามันยังไม่อัพขึ้น มันจะอัพพรุ่งนี้เหรอ ขึ้นจนมันจะอัพให้ ผัดไทยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ Iceland ฝนตกแล้วนะคะบรรยากาศวันนี้ดีมากเลยอากาศไม่หนาวแล้ว หิมะละลายเป็นบางที่แล้ว ถ้าหน้าหนาวมันละลายยังไม่หมด พี่สายพินสวัสดีจ้าน้องจันทร์สวัสดีค่ะพี่ผัดไทย ผัดไทยก็น้องกาสวัสดีจ้าโนแอปละลายคนก่อน จะลงแล้วค่ะเนี่ยเหลือสี่ท่านแล้วเหลือลงแล้วนะจ้าสิบห้าสิบหก ให้มันไหลลงคลายขึ้น อ๋อทางนั้นก็ตกใช่ไหมทางผัดไทยก็ตกใช่ตกแล้วนี่หิมะละลายสวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีจ้า พี่น้อยมาเที่ยว Iceland เด้อพี่น้อย ให้กุหลาบมานะคะพี่น้อย มันช่องสกิดข่าวด้วยนะคะ ไปฟัง พี่น้อยคุย ตอนเช้าเช้าอ้อตอนเช้า Iceland เนาะที่ไทย ที่ไทยก็ตอนบ่ายเนาะ สวัสดีค่ะน้องสาวผัดไทย ยีบสายพินนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมเวทีแล้วนะพี่สายพินไป มันไม่ยังไม่อัพขึ้นเลยต้องขึ้น แนวตั้งเพื่อการมองเห็นนะคะ ให้ เราจะได้ มีการแนวตั้งกับเขาบ้าง ผัดไทยก็แม่น้อยสวัสดีค่ะทักทายแม่น้อยด้วยนะคะแม่น้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผัดไทย ขอบคุณแม่น้อย ขอบคุณน้องกา ขอบคุณพี่สายพินนะจ๊ะ อีกอีกสองนาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ Iceland ฝนตกแล้วนะคะ บรรยากาศดีแล้วไม่หนาวแล้วจ้า เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูภาพภาพสวยๆ จะไป ถ่ายภาพสวยๆ ให้ดูที่ประเทศ Iceland นะคะ จะไปอาบน้ำร้อนน้ำน้ำแร่ โชว์น้ำ น้ำแร่น้ำร้อนของ Iceland นะคะ ที่เขากำลังดังกำลังฮิตที่มาเที่ยวเขาจะมาแช่ น้ำแร่ ทำให้สุขภาพดี love love จ้า love เก้า ขอบคุณนะคะพี่สายพิน love love เจอกัน ตื่นเช้านะคะ <laughs> ไปบ้านช่องเบาหมอนแวะอวยพรให้เยอะเลย <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านต้องไปจีบผู้ใหญ่บ้านแล้วเนอะผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ love love ค่ะทุกคน love love จ้า love love ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะเหลืออีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีก็จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณที่มาให้นะ ลงจากบ้านพี่แดงแล้วอ๋อจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณเดี๋ยวขึ้น StreamYard นะจ้า เจอกันนะคะทุกคนสวัสดีจ้า bye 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 นะคะ ลงไลฟ์แล้วจ้ายี่สิบนาทีแล้ว bye bye โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณค่ะ